เฮ้ยคาบนี้วิชาอะไรวะ
ก็วิชาครูอนงไง
เราไปโดดเรียนกันไหมวะ
ไป ไปก็ไปดิ
ก็ไปดิ ไปดิ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
เช็คชื่อก่อนนะคะ ณัฐพัฒน์
มาครับ
น้ำเพชร
โดดครับ
โดดใช่ไหม พัชรพล
โดดครับ
โดด
พอเพียงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง นะคะ คืออะไรบ้าง คือ
อ่ะ พวกเธอทั้ง6คนเวลาเรียนไม่ถึง 80% ก็เลยทำให้ไม่มีสิทธิ์สอบนะคะต้องไปเขียนคำร้องขอสอบที่ห้องวิชาการ
นางสาวนฤวิภาสุขสำราญ น้ำเพชรตื่นลูกทำไมถึงมานอนชั่วโมงคุณครู
นี่เราฝันไปหรือเนี่ย
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะพาพวกเราได้ฝึกสมาธินะคะในรูปแบบของ meditation นะคะหรือ ในตัวย่อที่เรียกว่า CFH หรือ Calm Focus and Happiness นะคะวันนี้เดี๋ยวเราฝึกกัน สำหรับการฝึกสมาธิในรูปแบบของ CFH นี้นะคะก็คือเป็นการฝึกสติของเราให้มีความสงบให้จิตใจสงบแล้วก็มีพลังมีความสุขนะเป็นการเอาจิตของเรามาเฝ้าสังเกตลมหายใจเข้าออกของเรา นะด้วยใจที่มันเป็นกลางแล้วก็ทำอยู่เป็นประจำครั้งละประมาณสัก10 นาทีนะคะอันนี้โดยที่เราไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นๆเลย ให้คิดอยู่กับมุ่งอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในสิ่งนี้มันจะทำให้จิตใจของเรานี่สงบนะคะแล้วก็มีสมาธิ มีความสุข และสิ่งสำคัญนั้นสุขภาพจิตของเราก็จะแข็งแรงด้วย เข้มแข็งแล้วก็มีสติ พร้อมที่จะรับปัญหาต่างๆที่เข้ามา หลักของการฝึกสมาธิตรงนี้มาทำนะอนาคตตรงนี้ มันก็จะช่วยให้เรา นำสมาธิมาสร้างความเข้มแข็งนำไปสู่ความ เจริญก้าวหน้าเป็นอนาคตที่ดีให้กับพวกเราในอนาคตได้ และอันนี้ก็คือการฝึกสมาธิในรูปแบบของ CFH หรือ Calm Focus and Happiness
เฮ้ยกูว่ากูจะตั้งใจเรียนว่ะ
เฮ้ย
ไปไปเรียนกันไหม
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยมามา
จักริน
มาครับ
ณัฐพัฒน์
มาครับ
น้ำเพชร
มาครับ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน